สวัสดีครับพบกับ Chin gamerz นี่ผมจะมาเล่นเกม Pocket on Star นะครับผม เพิ่งโหลดมานะกำลังจะดาวน์โหลด รอสักแป๊บหนึ่ง <coughs> ผมไม่ค่อยสบายด้วยไอ I love you รอไป ไลน์เข้า โอเครู้แล้ว ไม่รู้อะไร รอแป๊บ ครับเดี๋ยวมาแล้วบอก1 ถึง 10โซน อะไรไม่รู้ กดเริ่มเกมเลย เริ่มเกม โอเคเออไม่ต้องวอคุณด้วย รู้ไหม
เรามาได้นะตัวนี้เราได้ตัวนี้
ผมมีวันพีชด้วยสุดยอด เกมนี้คล้ายๆอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Seven Knights คล้ายๆ Seven Knights มีก้างหางด้วยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไอยมทูตอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
เออ
เออไอ้ที่ไม่อะไรวะจำชื่อไม่ได้ ผู้หญิงสุดสวย เอ็กคาลิเบอร์ไม่ตายด้วย อะเฮืออะเฮือ เฮือตายห่าไปเลยตัวเดียว จิงโจ้เก้าห้าง วิไม่ต้องกดใช้ท่าเลย สุดยอด เราเพิ่งเริ่มเล่น แล้วก็ชื่อคุณ นะ ชิน เรารักไม่ได้ก็ เกมเมอร์เลย มาแล้วผู้หญิงที่ใช้ดาบแอคคาลิเบอร์ อัญเชิญ อัญเชิญไอ้ผมแดงๆ มาแวว ปิ้ง ผจญภัยกัน ใน EP 1 มีคางคก ขึ้นบกด้วย เออ กระจอก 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 เนี่ย เจอบอสละ ฟาดเข้าไปดิ ฟาดเข้าไปดิ ไม่ตายเว้ย ดาเมจกระบอก ใช้พลัง ดาบเอ็กคาลิเบอร์ ยังไม่ได้ใช้ได้ผมแดงเลย จบซะแล้ว สามดาว ผมเก่งมะ อะไรสู้อะไรวะ เชี่ยกบอีกแล้ว ไอ้สัตว์ อีบ้านแม่งเพาะพันธุ์กบเลยนะวะ มีขยับได้ด้วยนะครับ กินแล้วมีพลังอย่างกับหมอยลุงหลัง หมอยลุงหลัง ตีเอาไว้ ตีเอาไว้ อย่ามากากแถวนี้น้อง สี่สี่สี่ลุมสี่ลุมสองเหรอ ใช้ skill ครับ อีใช่ไหมฮะมึงเก่งใช่ไหมฮะมึงเก่งใช่ไหม ฮะ ไอ้คับรีเวอร์แต่รู้สอง ตายไปดิ ฮ่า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  เลเวลสามที อะไรอะ เผาไหม้ซะพวกข้า นี่ฮะ วันนี้กล้องมันบัง ฮีโร่ skill เชียไปบวกสองครั้งอีก เวแล้ว แข่งกัน เลื่อนไปเลื่อนมาอย่าเลื่อนเลยดีกว่า <coughs> เราจะกล้องอยู่ที่เดิมนะครับ อ๋อ นี่ปรับคูณได้นะ อะไร บทที่ด่าน ที่ห้าอ๋อต้องด่านนี้จะเปิดนะครับ งั้นมันจะเร็วไป หน่อย เราเก็บชะท่าไว้ก็ใช้
ต้องพี่เคลียร์มงกุฎแล้ว
ด่านสองนะ
มันยังไม่ได้ทันได้ต่อยพี่สักหมัดเลย
นี่ ไอ้เหี้ยแต่ที่จะตีหัวหน้ามัน มึงควายหรือมึงโง่เนี่ย เอ้ยเกือบตาย นี่เลือดลดมา30%แล้วนะ ไปเก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหม ตายไปดิ มีขำตอนจบแล้ว นี่ เป็นเรื่องสี่แล้ว ไปแล้ว ต้องเปลี่ยนกล้องไว้มุมอื่นแล้วมั้ง อะไร มันคืออะไร อ๋อกลายเป็นอันนี้นะ ก็พลังก็จะเพิ่มขึ้น ไปสู้กันต่อเลยครับ นี่อ่ะกูย้ายให้เลย ไป จะได้ไม่ต้องมานั่งย้าย ถามว่าเกมนี้มันไหมอะ เต็ม 10 ผมให้ 7 นะ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อีก 3% ก็ใช้ท่าต่อยกันไม่มันเลย แต่มันตรงผู้หญิงนี่แหละ ดูบอสฝั่งมันสิ นี่ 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 นี่โชว์เก่งไม่เป็นไรเลย นี่เจอแอคคาลิเบอร์ไปหน่อย ตายไปดิ อะไร อะไร มันเปลี่ยนท่าแล้วเหรอ อะไร อะไร อะไรแม่ง ฟันแม่ง ต่อยไป อ้าว เจ็บไปดิ เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหม ไม่ตายด้วย ไอ้คาลิเบอร์ พอ damage แล้วมันก็ต้องเหี้ยไป จบ จะ พูดเชี่ยอะไรแต่ภาษานี่กูไม่เข้าใจเลย เอากล้องมาซ้ายล่างดีกว่า แม่ง อ่ะ นี่รับ เออ ได้ตัวใหม่มา นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ เย็ด นี่แมวขโมยมา แมวขโมยไปอยู่แนวหน้า คือตรงกลางนะ เอาไว้ที่เดิมนี่แหละ ดูเวลาไม่ได้ เอาละครับ ตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ อ๋อ นี่เพิ่มมาแล้ว ยังไม่ต่อยคนละทีเลย ฟาดแม่ง ไอ้คาลิเบอร์ เก่งใช่ไหมอะ นี่มันตีเรามาเท่าไหร่นะ 500 นี่ เร็วมากขึ้น เจอเอ็กคาลิเบอร์ ตายไปดิ
召喚に従い参上した。
โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ แป๊บหนึ่ง อะไรเข้า อะไรอะ อ๋อ อัพเลเวลได้นะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูลายก่อนจบนะ แม่งคุยอะไรกัน มันคุยอะไรกันนะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ นี่ แม่งคุยกันนักกันหนา